สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่อง Automated Planning หรือว่าการวางแผนอัตโนมัติครับ
ค่ะ ก็คือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของ เอ ไอ เลยนะคะ ที่ช่วยให้เอเจนต์หรือระบบเนี่ย มันคิดลำดับการกระทำที่ซับซ้อนซ้อนได้ เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมาย
ใช่ครับ เหมือนเราวางแผนเที่ยว หรือเออประกอบเฟอร์นิเจอร์ แต่ให้ เอ ไอ มันคิดเองทั้งหมดเลย วันนี้เราจะดูแนวคิดหลักๆ จากบทที่ สิบเอ็ด ที่เรามีข้อมูลกันอยู่ โดยเฉพาะเรื่อง classical planning
อือหือ
แล้วก็วิธีที่เขาใช้แก้ปัญหากันนะครับ
ซึ่งการวางแผนที่ดีเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีภาษาหรือว่าวิธีอธิบายสถานะ อธิบาย action ที่มันเป็นระบบระเบียบมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ก็เลยเป็นที่มาของ PDDL แล้วก็พวกอัลกอริทึมต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อจะเอ่อแก้ข้อจำกัดเดิม ๆ ที่มันเคยมีอยู่
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่ตัว classical planning กันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เหมือนเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นเลยของการวางแผนใน เอ ไอ
ค่ะ
แต่เงื่อนไขมันก็จะแบบว่าค่อนข้างเฉพาะทางนิดหนึ่ง คือโลกต้องแน่นอนทำอะไรไปผลต้องเป็นแบบนั้นเป๊ะ
อือหือ ต้อง deterministic
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ต้อง static คือนิ่งเฉย ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ แล้วก็ fully observable คือเห็นข้อมูลทั้งหมด
แล้วก็สถานะต่างๆ ต้อง discrete คือแยกกันชัดเจน
ซึ่งถ้ามองย้อนไปเนี่ย ก่อนจะมีแนวทางแบบนี้ ปัญหาหลักๆ เลยนะคะ คือ หนึ่ง เราแทบจะต้องสร้าง heuristic เฉพาะทางขึ้นมาใหม่สำหรับปัญหาแต่ละแบบเลย
ครับ
แล้วก็ สอง คือ state space หรือจำนวนสถานะทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ย มันใหญ่มาก ใหญ่จนแบบรับมือไม่ไหวเลยค่ะ
ใช่เลยครับ นึกภาพตามแล้วปวดหัวเลย นั่นก็เลยทำให้ภาษาอย่าง PDL หรือ Planning Domain Definition Language เนี่ย เข้ามาเหมือนเป็นเอ่อตัวช่วยสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ เป็นเหมือนภาษากลาง
ใช่ครับ เป็นมาตรฐานให้คุยกันรู้เรื่อง อธิบายโลกกับการกระทำได้กระชับขึ้นเยอะ ไม่ต้องเริ่มใหม่หมดทุกที
อือหือ
หลักๆของ PDDL ก็คือ อธิบาย state หรือสถานะ ด้วยข้อเท็จจริงพื้นฐานง่ายๆ ที่ไม่มีตัวแปร เช่นเอ่อ at ซี หนึ่ง S F O อะไรแบบเนี้ย
ก็คือของ ซี หนึ่ง อยู่ที่ S F O
ใช่ครับ แล้วก็มี action schema หรือโครงสร้างการกระทำ เช่น fly plane from to
ค่ะ
ซึ่งใน schema ก็จะบอก precondition คือเงื่อนไขก่อนทำ
ครับ
แล้วก็ effect คือผลลัพธ์หลังทำ ซึ่งก็มี add list เพิ่มข้อเท็จจริงใหม่ กับ delete list ลบของเก่าทิ้ง
แล้วก็สุดท้ายก็แค่กำหนด initial state จุดเริ่มต้นกับ goal เป้าหมายที่เราอยากได้ค่ะ
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างปัญหา Air Cargo ขนส่งสินค้าทางอากาศเนี่ย เราก็จะมี action เช่น load เอาของขึ้นเครื่อง unload เอาลง แล้วก็ fly บินไป
ครับ
แต่ละอันก็จะมีเงื่อนไขเช่น จะโหลดได้ของกับเครื่องบินก็ต้องอยู่ที่เดียวกันก่อน
หรือในปัญหา Blocks World ที่มีบล็อกวางซ้อนๆกัน
อ๋อ อันนั้นคลาสสิกเลยเนี่ยต้องไม่มีอะไรทับอยู่ข้างบน คือต้องเคลียร์ก่อนถึงจะย้ายไปวางที่อื่นได้
เข้าใจแล้วครับ พอมี PDDL เป็นมาตรฐานแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้ว เอ ไอ มันจะคิดแผนออกมาได้อย่างไง มีวิธีไหนบ้างครับ
หลักๆ ก็มีอยู่เอ่อสองสามแนวทางนะคะ แบบแรกเลยคือ forward search หรือ progression
อันนี้ดูตรงไปตรงมาสุดนะครับ
ใช่ค่ะ คือเริ่มจาก initial state เลย แล้วก็ลองทำ action ต่างๆ ที่เป็นไปได้ไปเรื่อยๆ เหมือนเราเดินหาทางออกจากเขาวงกตค่อยๆ ลองไปทีละทาง จนกว่าจะเจอ goal state
แต่ปัญหาของวิธีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเอ่อ branching factors หรือทางแยกมันเยอะมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะปัญหาอย่าง air cargo ที่ว่ามีเครื่องบินหลายลำ สินค้าเป็นร้อยชิ้น ในแต่ละ step เนี่ยทางเลือกมันเยอะมากจริงๆ
ครับ
การค้นหาแบบนี้อาจจะใช้เวลานานมากๆ หรือแบบหาไม่เจอเลยก็ได้ถ้าไม่มี heuristic ดีๆ มาช่วยนำทาง
อืม นั่นเลยนำมาสู่อีกแนวทาง คือ backward search หรือ regression
ค่ะ อันนี้คิดกลับด้านเลย
ใช่ครับ เริ่มจาก goal แล้วคิดย้อนกลับมาว่าต้องทำ action อะไรนะ ถึงจะมาถึงจุดนี้ได้
ความฉลาดของมันคือมันจะพิจารณาเฉพาะ action ที่เอ่อเกี่ยวข้องจริง ๆ หรือ relevant actions เท่านั้นที่ effect มันช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมายย่อยๆ ได้
อ๋อ ก็เลยช่วยลดทางแยกลงไปได้เยอะ
ใช่ค่ะ ลดความซับซ้อนลงได้เยอะเลย แต่ว่าการจะสร้าง heuristic หรือตัวประเมินสำหรับค้นหาถอยหลังเนี่ย มันก็จะเอ่อซับซ้อนกว่าการค้นหาไปข้างหน้านิดหน่อยค่ะ
แล้วก็มีอีกวิธีที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือ planning as SAT หรือ SAT plan
อ๋อ แปลงเป็นปัญหาตรรกศาสตร์
ใช่เลยครับ แปลงโจทย์วางแผนทั้งหมด ทั้ง state action เงื่อนไขอะไรพวกเนี้ยให้กลายเป็นสูตร Boolean logic ขนาดใหญ่ ๆ เลย แล้วก็โยนให้โปรแกรมเฉพาะทางที่เรียกว่า SAT solver
ค่ะ ตัวแก้ปัญหา SAT
ครับ
ค่ะ
ให้มันหาคำตอบให้ว่ามีค่าความจริงชุดไหนที่ทำให้สูตรนี้เป็นจริง ซึ่งก็คือแผนของเรานั่นเอง
อืม ถึงแม้ว่าสูตรที่ได้มันจะดูใหญ่โตมาก ๆ นะคะ แต่ว่า SAT solver สมัยใหม่เนี่ยเก่งมาก ประสิทธิภาพสูงมาก แล้วก็แก้ปัญหาการวางแผนบางอย่างได้เร็วกว่าวิธี search ตรง ๆ ด้วยซ้ำค่ะ เป็นอีกมุมมองที่แบบว่าทรงพลังมาก
จริงครับ นอกจากอัลกอริทึมพวกนี้แล้วตัว heuristics หรือตัวช่วยประเมินผลก็สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะกับ forward search
ๆ ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ซึ่งข้อดีของ PDDL คือมันช่วยให้เราสร้าง heuristics ที่ใช้ได้ทั่วไปกับหลาย ๆ ปัญหา หรือ domain independence ได้ง่ายขึ้น
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เช่นเออลองคิดแบบง่ายสุด ๆ เลย สมมุติว่าเราทำ action อะไรก็ได้ ไม่ต้องสน precondition เลย หรือเรียกว่า ignore preconditions heuristic
อ๋อ
หรือสมมุติว่า Action ไม่เคยลบข้อเท็จจริงเก่าทิ้งเลย คือ ignore delete lists อันนี้ก็จะช่วยประเมินคร่าวๆได้ว่าต้องทำอีกประมาณกี่ action ถึงจะถึงเป้าหมาย
ค่ะ ก็เป็นวิธีประเมินแบบผ่อนคลายเงื่อนไข relax problem เพื่อให้ได้ค่าประมาณมาช่วยนำทางนะคะ แล้วก็ยังมีอีกแนวทางคือ hierarchical planning หรือ เอช ที เอ็น
อันนี้เป็นแบบลำดับชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเราวางแผนภาพใหญ่ก่อน เช่นจะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วค่อยแตกย่อยลงมาว่าต้องจองตั๋วเครื่องบิน
ครับ
เก็บกระเป๋า เดินทางไปสนามบินอะไรแบบนี้ เอช ที เอ็น ก็คล้ายๆกัน คือใช้ action ระดับสูง high level actions หรือ เอช แอล เอ แล้วค่อยๆ ขยายหรือ refine ลงมาเป็นลำดับการกระทำที่ละเอียดขึ้นเรื่อย
ก็ช่วยจัดการกับปัญหาที่มันซับซ้อนมาก ๆ ได้ดีขึ้น
ๆ ใช่เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การวางแผนอัตโนมัติ โดยเฉพาะแนวทาง classical planning เนี่ย ก็มี พี ดี ดี แอล เป็นเหมือนภาษากลาง มีอัลกอริทึมหลักๆ คือ forward search backward search แล้วก็ S A T plan
ครับ
ซึ่งแต่ละวิธีก็พยายามจะหาวิธีสร้างแผนออกมาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อจะรับมือกับความซับซ้อนของ state space ที่มันใหญ่มหาศาล
ครับผม
ซึ่งพอเราเห็นว่า เอ ไอ มันวางแผนได้ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างจัดของ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างควบคุมระบบขนส่ง หรืออาจจะยานอวกาศในอนาคต มันก็อดชวนคิดต่อไม่ได้นะคะว่า เออ พอระบบพวกนี้มันมีความสามารถในการตัดสินใจ แล้วก็ลงมือทำเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย
ครับ
มันจะมีขอบเขตหรือว่าข้อจำกัดเชิงจริยธรรมอะไรบ้าง ที่เราควรจะต้องเริ่มคิดถึงกันอย่างจริงจัง เพื่อให้มั่นใจว่าการทำงานของมันจะเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยจริงๆอะค่ะ